มองไปข้างนอกก็ลมแรงแรง สมศรีก็บ่ฮู้จะเยียะหยังกิ๋นเนาะ ราดหน้าอีกแล้วค่ะวันนี้ เส้นหมี่นะคะ แจ้น้ำหื้อมันยุบตั๋วเสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปผัด ผัด ผัด เอาเส้นออก เอาน้ำใส่หม้อ ใส่หมูก็ใส่หมู หมูแล้วแต่เจ้า อันนี้สมศรีใส่หมูสับลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเจ้า ชูรส รสดี น้ำตาลแล้วแต่ ลงไป แล้วก็คน คน คนทุกอย่างให้มันเข้ากั๋น สูตรใครสูตรมัน ใส่ แล้วก็เสร็จ แล้วก็ใส่น้ำมัน เอ้ย ใส่น้ำมันว่ะ ใส่แป้งมันเจ้า แล้วก็ใส่ผักหน่อไม้ฝรั่งลงไป อันนี้เส้นตี้เราผัดไว้เนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สมศรีจะทำอะหยังแบบง่ายๆ นะคะ ชีวิตก็ไม่ต้องอะไรมากมาย กิ๋นคนเดียวเนาะ ใส่พริกป่นลงไปเจ้า ไปหาน้ำส้มสายชู อ้าว ลืมซื้อ ก็บ่ฮู้จะเอาหยังมาใส่ ไปซื้อก็ไม่ทันละ ใส่มะนาวแล้วกั๋น เอาแบบง่ายๆ ไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้า ไปกิ๋นด้วยกั๋น ไปกิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ราดหน้าหมู
ราดหน้าหมู หมูก็เป๋นหมูสับนะคะ ลืมซื้อน้ำส้ม แต่ว่าก็ไปก็ลืม ก็คิดอยู่ว่าซื้อหยัง ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่หน้าบ้านเนี่ย เอามะนาวใส่ค่ะ ได้อยู่ ลมแรงมากข้างนอก วันนี้ลมแรงนะคะ ลมแรง